ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาเจอกันหน้าคลิปอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็รับชมเรื่องนี้กันไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องระบบโกงราชาปีศาจตอนนี้ก็แปลใกล้จะชนอิงแล้วนะครับ และผมก็มีแผนจะลงเรื่องใหม่เพิ่มลงในช่องด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ งั้นก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้รับชมให้สนุกครับ ทีมเวิร์คของพวกนายไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะ ความถนัดของนายไม่ใช่การต่อสู้ระยะประชิด ทำไมถึงบุกโจมตีเป็นกองหน้าพร้อมกับเยนหนูหลัวล่ะ นายคิดว่าพอนายวิวัฒนาการเป็นระดับที่หนึ่งแล้ว ก็จะไม่มีคู่ต่อสู้แล้วหรือไง แหม ก็ฉันอยากจะทำอะไรแมนๆนี่หว่า อุ้ย เธอก็ห้ามหัวเราะ ไปสู้ด้านพละกำลังกับระดับสองสิ้นคิดจริงๆ
เอ๊ะ ก็ฉันอยากลองดูนี่คะ
สรุปแล้วการต่อสู้จริงครั้งนี้ฉันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ถ้าหากว่าฉันไม่สอดมือเข้าไปช่วย พวกนายสองคนไม่แน่ว่าถูกฆ่าตายเอาก็ได้ ครับศิษย์พี่กล่าวถูกต้องครับ
ค่ะศิษย์พี่กล่าวถูกต้องค่ะ
หือเฉินเฉินมีคนมา รู้แล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับ
เธอเป็นใครกัน
คุณคือ
พี่หญิงรอเดี๋ยวค่ะ อย่ายิงนะคะ เขาเป็นคนดีค่ะ เขาช่วยชีวิตพวกเราไว้ พวกเธอสามคนนอกจากจัดการฝูงซอมบี้และยังจัดการเจ้าหัวโตนั่นได้ด้วยใช่ไหม
ไม่ผิดแน่ เป็นเธอนี่เอง ผีเสื้อสีแดง
จ้องฉันทำไม ฉันถามเธออยู่นะ
ผู้วิวัฒน์ที่ถึงระดับที่สี่ ผีเสื้อสีแดง ฉายามือสังหารคนแรกแห่งโลกที่ล่มสลาย เคยฆ่าระดับห้าเพื่อบรรลุเป้าหมาย และยังสามารถหนีเอาตัวรอดได้ ในชาติก่อนเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก แถมยังเคยช่วยเราด้วยครั้งหนึ่ง
นี่เจ้าหนู พี่สาวถามเธออยู่นะ หูตึงหรือไง
ขอโทษทีครับ คุณหน้าเหมือนกับเพื่อนของผมคนหนึ่ง คงจะจำผิด
เจ้าหนูวิธีชวนคุยของเธอยังไม่ถึงขั้นนะ
เฮ้อ นิสัยยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย
พี่หญิงชวนพวกเขาไปที่ฐานของเราเถอะค่ะ เขาเก่งมากนะคะ รู้แล้วล่ะ นี่เจ้าหนูทั้งสาม พวกเธอเก่งดีกลับไปพร้อมกับพวกเราเถอะนะ เรียกใครเจ้าหนูยะ ฮึ อ้า ฉันไม่ไปอ่ะ ฉันตัวเล็กแล้วมันทำไมฮะ คิดว่าหน้าอกใหญ่แล้วจะทำอะไรก็ได้หรือไงยะ
ใจร่มๆไว้ ใจร่มๆ
<laughs>
คุณเป็นหัวหน้าที่ฐานทัพนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก ผู้นำของพวกเราคือหลินเฉิง
ลินเฉิงอีกแล้วฮะ เจ้านี่ถึงกับขนาดควบคุมผีเสื้อสีแดงได้ คงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ หรือว่าจะเป็นหลินเฉิงที่คลี่คลายคดีผีเสื้อสีแดงคนนั้นน่ะ คดีผีเสื้อสีแดง นายไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตจีของเราเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี่เอง มีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้น ผู้ตายถ้าไม่ใช่ข้าราชการระดับสูงก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มั่งมี และทุกครั้งก็จะมีกระดาษลายผีเสื้อแดงวางอยู่ข้างๆด้วย นักฆ่าคนนั้นเก่งมากหรือเปล่า เก่งสิ แต่ว่ายังสู้หลินเฉิงที่เป็นหัวหน้าชุดสอบสวนในตอนนั้นไม่ได้ เขาใช้ปืนพกเพียงกระบอกเดียวก็ทำการจับผีเสื้อสีแดงได้แล้ว หัวหน้าทีมสืบสวน ผีเสื้อสีแดง ฆาตกร ตำรวจ หรือว่าจะเป็น พวกเราขอตอบรับคำชวน
พวกเธอจะกลับไปกับพวกเราเหรอ
ทำไมล่ะครับ ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ งั้นพวกเราออกเดินทางกันเถอะ
โหเว้ยเสบียงไอ้เฝยเว้ยโดนขนไปซะเร็วเลยนะ
งั้นจะทำยังไงกันดีอ่ะลูกพี่บอกว่าให้เราระมัดระวังจะทำอะไรโดยไม่คิดไม่ได้นะ
งั้นพวกเราก็กลับไปมือเปล่าไม่ได้แน่ ที่สองออกคำสั่งเถอะครับถ้ากลับไปแบบนี้แล้วก็ลูกพี่คงไม่พอใจแน่ หนูหูน่ะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเจอร้านขายของชำที่หนึ่งหรือไงไปเอาเสบียงที่นั่นแหละ เอาเตรียมอาวุธซะเผื่อเกิดเรื่อง เอารีบเข้าไปเอาของซะสิ เฮ้ยนั่นใครกันใส่หัวออกมาไม่งั้นกระสุนจะเข้าไปเจาะกระบาลแกแน่
อย่าอย่ายิงค่ะพวกเราเป็นมนุษย์
โอ้สาวสวยนี่เอง
อย่าอย่ายิงค่ะ หมดแก้ว อ้า
น้องจั่วพวกเราไม่มีของดีๆมาต้อนรับต้องขอโทษด้วยนะผมต่างหากที่ต้องเกรงใจ
อร่อยอร่อยอร่อยขอโทษเลย
เราเดาถูกจริงๆด้วยลิ้นเฉิงคนนี้คือตุ้ยจางหัวหน้าเป็นหนึ่งในผู้นำของผู้รอดชีวิตหลงเตี๋ยก็คือคนสนิทของเขานี่เอง โชคดีจริงๆที่ได้เจอตุ้ยจางและหลงเตี๋ยที่มีชื่อเสียงหลงเตี๋ยคือผีเสื้อสีแดงนะครับ ดูแล้วพวกเธอยังเป็นเด็กอยู่แต่ฝีมือไม่เด็กตามไปเรียนจากที่ไหนมาเหรอ พวกเราฝึกฝนกันเองนะครับเป็นงานอดิเรก พวกเธอสามคนเก่งจริงๆ
จั่วเทียนเฉินกับพวกสามารถฆ่าเจ้าหัวโตได้ค่ะสุดยอดจริงๆ
ถูกต้องเลยครับเวลาที่ทั้งสามฆ่าซอมบี้ฟันครั้งเดียวต้องมีซอมบี้ตายสักตัวฝีมือสุดยอดจริงๆ
เชอะ
พวกเธอมาอยู่กับพวกเราที่นี่ดีกว่าไหมในอนาคตพวกเราสามารถให้พวกเธอคุมกองกำลังของเราได้ อะไรกันหัวหน้าหลินก่อนหน้านี้ไม่ได้บอกว่าจะให้ผมเป็นคนคุมกองกำลังไม่ใช่เหรอครับกองกำลังนั้นเป็นกำลังรบที่มีความสามารถของทางฝั่งเราคุณจะให้คนนอกมาคุมง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ นั่งลงซะต่อหน้าแขกพูดแบบนี้ได้ไง ผมไม่สนกองกำลังรบถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเราผมไม่เห็นด้วยที่จะให้คนนอกมาคุมและอีกอย่างยังมีแค่เด็กกระโปรงอีกต่างหาก
เฮ้อว่าใครเป็นเด็กกระโปรงยะไหนลองพูดอีกทีสิ
ใครกลัวเธอกันยายเด็กกระโปรง
เฮ้ยฉันจะสั่งสอนแกเอง
ฮึนั่งลงซะ
เฮ้ย เอาหน้าเอาหน้าเด็กผู้หญิงโกรธแล้วโตไปไม่สวยนะ
หลินตุ้ยครับผมมีธุระขอตัวก่อนนะ หลินตุ้ยแปลว่าหัวหน้าหลินนะครับ ไปเถอะ นี่ เออน้องจัวคนของฉันออกจะนิสัยแปลกๆไปสักหน่อยนะขอน้องจัวอย่าถือสาไม่เป็นไรหรอกครับหลินตุ้ยพวกเราความจริงแล้วไม่ได้จะมาเข้าพวกกับใครทั้งนั้นจุดประสงค์หลักของเราก็คือการทำการค้า การค้าเหรอ
ลู่ซีเธอพาคนอื่นออกไปก่อนพวกเรามีเรื่องต้องคุยกันสักหน่อย
พวกเธออยากจะทำการค้าอะไรกับเราเหรอ พวกเราต้องการเกราะกันกระสุนกระสุนปืนอาวุธหนักและปืนสไนเปอร์ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เอาไว้ใช้ในการเอาชีวิตรอดในโลกใบนี้คืออาวุธยุทโธปกรณ์ ผมรู้ถึงข้อนั้นดีดังนั้นผมจึงได้นำของมาแลกเปลี่ยนไว้แล้ว
ของอะไรงั้นเหรอ
สิ่งของที่ผมนำมาแลกเปลี่ยนก็คือยา คุณค่าของมันไม่ต่ำกว่าอาวุธใช่ไหมล่ะครับ
ยายาอะไรกัน
ยาแก้อักเสบยาแก้ไข้ผ้าก๊อซแอลกอฮอล์และก็อย่างอื่นอีก
อาเฉินนี่
ข้อเสนอน่าสนใจจริงๆแต่ทางเราต้องขอปรึกษากับคนอื่นก่อน เชอะเป็นแค่เด็กกระโปรงไม่กี่คนแท้ๆหลินตุ้ยคิดอะไรอยู่กันแน่ ถ้าหากว่าหลินตุ้ยมอบกองกำลังให้กับเจ้าพวกเด็กนั่นจริงๆรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น อะไรเหรอ กองกำลังทั้งหมดของฝ่ายเรามีทั้งหมดอยู่สามกองกองกำลังที่หนึ่งอยู่ที่หลินตุ้ยกองกำลังที่สองอยู่ที่ลี่หยินกองกำลังส่วนที่เหลืออยู่ที่พวกเราสองคนนายรู้สึกหรือเปล่าว่าหลินตุ้ยอยากจะยกกองกำลังให้กับพวกนั้น ของพวกเราเหรอทำแบบนั้นได้ยังไงงั้นก็เหมือนกับว่ามอบตำแหน่งที่สามให้กับพวกมันนะสิทั้งๆที่เป็นคนเพิ่งมาใหม่แท้ๆฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ นี่ฉันใช้ความพยายามเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะไต่เต้ามาถึงขั้นนี้ได้แต่ตอนนี้กลับมีเด็กปางไม่สิ้นกินน้ำนมมาแทนที่ยอมไม่ได้ ฉันไม่ยอมฉันจะไม่ยกกองกำลังให้ใครเด็ดขาด เฮ้ยเบาหน่อยสิวะพวกเขาออกมากันแล้วนะ ฮุก น้องจั่วคอแข็งไม่เร็วนี่ครั้งนี้ต้อนรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่คราวหน้าค่อยมาดื่มกันใหม่นะ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับเกรงใจจริงๆ เฮ้ยเจ้าเด็กน่ารังเกียจ